สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน อย่าลืมกดติดตามพวกเราตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะ
ไปทุกคน เราอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
เรียนแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบที่เรามาสายมาก
โอ้โห กว่าเราจะมาถึงเจ็ดโมงห้าสิบไปแล้วทุกคน
นู่น เราจะไปเข้าแถวจ้า
นู่น เขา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 จะไปเข้าแถวกันหมดแล้วทุกคน
พี่ดิฉันเพิ่งมาค่ะทุกคนนี่ เขาจะเขาจะไปเข้าแถวกันหมดแล้วนู่นน่ะ นี่ นี่
ข้อที่ของการมาสายนะ ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งรอด้วยนะทุกคน
นี่นะทุกคน นี่เขาจัดแถวกันแล้ว นี่ค่ะพี่ดิฉัน
แกก็ถ่ายถ่ายถ่าย
ดู มา เข้าแถวกัน ทุกคน ไปค่ะ
โอ้โห
อาจจะเสียงดังนิดนึง
นี้นะคะ แล้วก็เข้ามาในห้องแล้วนะ ห้องก็ไม่มีใครนะ ไม่แค่เราหรือเปล่า อืม เขาทวงอันนี้นะลูก นี่คือห้องเรียน อันนี้เป็นวิชาแรกแต่ว่าเราเรียนสองชั่วโมงนะคะทุกคน เป็นวิชา ไอ เอส นะคะ อันนี้ก็คือ หันหน้ามา เยี่ยม
Oh my god
นี่ก็คือคนที่เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
เอาไปลง YouTube เหรอจ๊ะ
จ้า
ว้าย
จริงปะเนี่ย
กูจะเป็นคนดังแล้ว
ใช่
อืม ใครคือเต่า ถึงอดีตฉันจะเคยเป็นยูทูบเบอร์มาก่อน
น้องน้องชวนถ่ายไง ถ่าย vlog มาโรงเรียน
นี่ Vlog One Day เวอร์
ใช่ ก็คือคนเริ่มทยอยมาแล้ว
และกบก็จะไปภาค
ภาคอยู่ภาคอยู่
เปิดหน้าร้านดู
เป็นวิชาแรกนะคะทุกคน
อะไร
ยิ้ม
ว่าไง
เออตอนนี้เราก็อยู่ในห้องสมุดนะคะทุกคน นี่ก็คือคุณเต้ อะไรนะ
เห็นอารมณ์บัวด้วย
โอเคทุกคน
ตอนนี้เราก็มานี้ก็พักเที่ยงแล้ว
ข้าว
เวลาเที่ยงอะไรละ ข้าวต่อแล้ว
ข้าวอ่ะ
เออแล้ววันนี้ก็เดี๋ยว ภาคแปดพาพี่แปลนี้ด้วยนะทุกคน
โอ้ยไม่อยาก
ไปอะไรวะ นั่นแหละทุกคน
ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้ไหม ไม่รู้เลย
ตึกห้าชั้นสามทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเป็นกำลังใจที่เรานะ แต่ก่อนไปขอกินด้วยคำนึง กินได้ปะได้ปะได้ปะ เนี่ยทุกคนกินได้หมดขอพี่อะไรพี่เขาให้กิน อร่อยไหม กินข้าวกับอะไร
ดีมาแล้วทุกคนทำตัวยาก
เราก็ต้องทำไมอ่ะ
นี่มาแล้วทุกคน นั่นแหละทุกคน คนที่เราบอกว่าเมื่อวานนี้ตามตัวยาก
เออทำตัวยาก นี่นะทุกคน คนตามตัวยากมาแล้ว ซีดี
ผัดกะเพราไข่ดาว
ซี เรียกซีดิ ซี
ค่ะแบบว่าเอาลง นี่คน วิวของ โรงอาหารพี่ซี
ถ่ายก็
คืออะไรอ่ะ
ข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว
ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว ของเราเองนะ พี่ล่ะ ข้าวกับอะไร
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง
กับ ไก่ทอด
อืม แล้วมาปรับกล้องอย่างไง ไป
คุณซีคะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
เออ
เหลือเขากินอยู่คน
เอ็งถ่ายอะไรถ่ายฟ้องเหรอถ่ายอะไรถ่ายถ่ายอะไร
ฮะ
ไป ไปทุกคน เออดูทำอะไร อ่ะหน้าที่ค่ะ
ไป
นี่ทุกคน อันนี้คือคนที่ทิ้งขยะแล้วก็อะไรให้เรานะ
ถ้าเองไปถ่ายไปถ่ายกับกบกับเนาะมันได้นะเพราะว่าเราเดี๋ยวเราเที่ยงก่อน เริ่มตัดจบรายการด้วย
นี่ทุกคนคือบรรยากาศตอนที่แบบไม่มีอะไรแล้ว นี่ไข่แค่นิดหน่อยเองนะ
อันนี้ถ้าเกิดขึ้นเรียนไม่ทันเลย
ใช่ค่ะ ไป คน
เราจะได้ขึ้นไปหาเพื่อนหาหาเพื่อนเราด้วย
เที่ยงสี่สิบหกแล้วไป ได้เวลาขึ้นเรียนแล้ว พี่กบไปหรอ ไปหรอ
ต้องมีใครถือเพิ่มเติมนะเพราะว่าติดไม่ได้ไม่ได้อยู่
พี่เราก็นั่งเล่นอะไรเป็นเด็กเลย แต่ก็คงต้องรีบเก็บแล้วก็ต้องรีบไปแล้ว ไปนี่พี่ซีดีกำลังจะขึ้นเรียนนะทุกคน
เนี่ยพี่จริงเนี่ย
ใช่ พี่ซีดีไปทิ้งขยะละ พี่ซีไปแล้วไปทิ้งขยะ เราจะขึ้นช้าเพราะว่าพี่กบนี่แหละ จะขึ้นช้า เพราะพี่นี่แหละ ไป แต่ข้างนอกก็ยังดูแบบว่าคนพักอยู่
ที่ไหนลองทำมั่วๆดิ
เฮ้อไปข้างหน้าไปเร็วๆ นี่ทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะพาพี่เราไป ข้างนอกกันนะ นี่พี่ซีเดี๋ยวพี่ซีไปกรอกน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปเรียนตึกสองนะคะ อืมเดี๋ยวพี่ซีไปกรอกน้ำนะทุกคน แดดแรงมากอะวันเนี้ย
โอ้
แรงมาก
เออใช่
อันนี้กี่บาทอะป้าเขียน คือปากกาอะไรอ่ะ นี่ทุกคนปืนกาว ไม่ทำไมพี่ฉันไม่มาถามว่าปืนกาวที่นี่มีหรือเปล่า ไม่เนี่ยปืนกาวปะโถ ทุกคนพี่ซีมาแล้ว นี่ นี่ทุกคนพี่ซีประกอบน้ำมาให้เรา อันนี้ของพี่กบ พี่ซีเรียนไหนอ่ะ ตึกไหน มันก็ตึกสองเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเราขึ้นฝั่งนี้นะ แต่เราขึ้นฝั่งนี้นะ ไปขึ้นฝั่งนี้ด้วยกันไหมแล้วพี่ก็ค่อยไปเดินไกลข้างบน โอเคทุกคนตามนั้นแหละ เจอกันตอนเย็นเลยทีเดียว
ตอนเย็นอะไร
บ๊ายบาย เจอกันตอนเย็น
ใช่บ๊ายบายเจอกันตอนเย็น
อันนี้คือหาตัวยากมากทุกคน คุณซี คุณเรียนอะไร
สัง ตึกสังคม
อ๋อตึกสังคมบ๊ายบาย ทุกคนตอนเนี้ย มัน ถ้าแบบว่าไม่มีคนมาเลย เอ็ง เราเรียนอันไหน ห้องนี้ใช่ไหม เย็นมาก คนทยอยมาแล้ว ลมเย็นมาก วันนี้นะครับก็ไม่มีคนเลยนะ นี่ คนเราก็จะพาพี่อีฟไปกรอกน้ำนะครับ พี่อีฟ นี่นะ ก็เดินอยู่นี่ แต่เวลานี้เราร้อนมาก เพราะว่าจะเดินตากแดดนะครับ คุณโอม บ๊ายบายกล้องหน่อย หรือไม่ไปเล่นน้ำมาวะ
คิวฝามึงอ่ะ ฝา คิวฝา
เออตอนนี้ไม่ใช่จุดเมื่อวานนะทุกคน คนละที่นะ
ทุกคนนี่ วิธีเดิม ใช่กรอกน้ำนะคะทุกคน แต่ตอนนี้คือเราอยู่ตึกห้านะ แล้วเราต้องเดินไปหน้าโรงเรียนอ่ะทุกคน คือเรามาอยู่ตึกห้าเราต้องเดินไปหน้าโรงเรียนคือ คือไกลมากนะ อย่าให้มันล้นเทออก นี่ ได้น้ำกินแล้วทุกคน เรารอพี่เรากรอกเสร็จก็ไป ว่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปปิดคลิปแถวหน้าโรงเรียนนะคะทุกคน พี่ไปทางนี้เลย ทางนี้ใกล้กว่า เดี๋ยวเราให้พี่เราเดินทางลัดนะทุกคน อ่ะ อ่ะพี่ถือ ถือไม่แหละ อ๋อ นี่ทุกคน นี่คือกำลังเลิกเรียนนะทุกคนกำลังไปหน้าโรงเรียน กลับมาเจ็บอีกแล้วนะ ทั้ง เดี๋ยวใส่กระเป๋าให้ฉันเลย ดูฝั่งนี้เลย ดูฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไป เมื่อวานนี้เรามากรอกน้ำตึกหนึ่งนะ แล้วก็เดินไป เอ้ย
อะไรนะ ไม่ได้ยิน
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนกันนะ ว่าหลังการที่ชีวิตไม่กิ่งมากทุกคน อ้าวได้ของมาแล้วทุกคน มันอาจจะสั่นๆนิดนึง แต่รถเรายังไม่มานะทุกคน เหมือนจะยังไม่มานะคะ มา แล้วนะหนู มีคน กลับบ้านแล้วจ้าพี่ฉัน โอเคทุกคน ไว้เจอกันวันหลัง บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย